สวัสดีครับ ผมอาจารย์วสุแสงธรรมฟ้า หรืออาจารย์ประธานชนะพลชัย รหัส 400 หรือ 400 เชี่ยวชาญเรื่องโหราศาสตร์ไทย จาก Horoworld วันนี้นะเรามาเปลี่ยนชีวิตกันนะปีใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเวียนบรรจบครบมาเนี่ยนะ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะฮะเป็นปีที่ดีมากสำหรับผู้คน ที่ต้องแปรเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยโอกาส ทีนี้โอกาสเนี่ยนะฮะเราเนี่ย ต้องหาโอกาส ความหมายโอกาสก็คือฤกษ์ผานาทีหรือฤกษ์ยามที่ดีนั่นเอง เพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง นั้นอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ย เราต้องเรียนรู้ และเรียนรู้ว่าเราควรทำอะไร ควรใช้วันอะไร เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือทำกิจกรรมของตัวเอง เพื่อให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราถึงวันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะฮะ ท่านจะต้องใช้วันที่ดีสำหรับท่านเลย ก็คือ วันเสาร์ วันเสาร์เป็นวันธงชัย วันธงชัยคำว่าธงชัย แปลว่าชนะ ดังนั้นในวันนี้นี่ท่านทำกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยท่านก็จะชนะทุกอย่าง วันที่สองที่ท่านจะต้องใช้เพื่อที่จะประกอบกิจกรรม ก็คือวันพุธ วันพุธเป็นวันอธิบดี คำว่าอธิบดีแปลว่าผู้มีอำนาจ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าเราใช้ทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ท่านก็จะมีอำนาจ หมายความว่าคนทั่วไปเนี่ย จะยอมรับนับถือในสิ่งที่ท่านทำ ทำอะไรบ้าง ก็ ทำสัญญา สมัครงาน ขยายกิจการ ติดต่อต่างประเทศ ท่านสามารถทำได้ในวันที่ดีสองวันนี้ แล้ววันที่ห้ามสำหรับครึ่งปีแรก ก็คือวันศุกร์ วันศุกร์เป็นทั้งวันอุบาทและวันโลกาวินาศ นั้นวันอุบาทท่านก็คิดดูสิครับว่าวันอุบาทเนี่ยท่านจับอะไรในวันนั้น หรือทำอะไรในวันนั้นที่เป็นมงคลสำหรับท่าน มันก็คืออุบาท ดังนั้นเมื่อมันเป็นอุบาท เราไม่เอา เราหลีกเลี่ยง เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เขาเรียกว่าเราดีไซน์ชีวิตตัวเองได้ อีกวันหนึ่งก็คือวันศุกร์เหมือนกัน แต่เป็นวันโลกาวินาศ คำว่าโลกาวินาศ เราอย่าไปทำในวันนั้นเช่นกัน ดังนั้นวันศุกร์เราไม่ทำ ไม่ทำกิจการใดๆที่เป็นมงคลเด็ดขาดนะฮะ คำว่าวินาศก็คือวินาศสันสโรนั่นแหละนะ อย่าไปแตะมัน นั้นจาก วันที่ สิบหก เมษายนถึงสิ้นปี อันนี้เราก็ต้องมีอีกสองวันที่ดี หนึ่ง เป็นวันอังคาร วันอังคารเป็นวันธงชัย คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อีกวันหนึ่งก็คือวันพฤหัส วันพฤหัสเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน เป็นวันอธิบดี ก็คือหมายความว่าเราทำแล้วมีอำนาจนั่นเอง แต่วันที่ต้องห้ามในครึ่งปีหลัง ก็คือวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันอุบาท อ่า อันนี้เราไม่ทำ วันเสาร์เป็นวันโลกาวินาศ เราก็ไม่ทำเช่นกัน ดังนั้น สองวันหลังเราอย่าไปทำกิจกรรมหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตเด็ดขาด กิจกรรมเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดนั่นแหละ ในหนึ่งปีเนี่ยเรามีสี่วันนะที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่งวันเสาร์ วันพุธ วันอังคาร วันพฤหัส ดีสำหรับทุกคน ดีสำหรับเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าทำการใดๆก็ตามในชีวิตใหม่ของปี สองห้าหกเจ็ด นี้ เราก็จะประสบความสำเร็จแบบปังทันทีเลย ท่านที่ต้องการนะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือพลิกชีวิตนะด้วยการใช้ฤกษ์ที่ดี แล้วละเอียดลึกลงไปหรือฤกษ์ผานาทีชั้นสูง ฤกษ์ยามอันดีที่ใช้ได้กับทุกกิจการเพื่อที่จะพลิกชีวิตของท่าน ให้ท่านติดต่อแอดมินหรือติดต่อที่มา Horoworld นะด้วยหรือติดต่อมาที่ผมรหัส สี่ร้อย สวัสดีครับ